Letar upp ett hus och lät mig ett svar på den som ska lösa.
นี่จ้ามากินมากันจ้า มะม่วงข้าวเหนียว
Kvar
<laughs> ข้าวเหนียวบักม่วงจ้ะ
Jag ska
เมื่อวานบ่ได้กินให้เบิ่งเลยจ้ะพี่น้อง
ska få.
มากินมื้อนี้แหละนี่ ทำเองกินเองอร่อยเองค่ะ
Hon var läkare. Bra människa. Jag vet inte vad som hände. Det står liksom inte. Jo, det står att du blev påkommen när du gjorde ett inbrott och att du sköt någon Hans Molin. Varför åkte du ut dit egentligen? Du hade ju redan sett huset. Det är jättemycket.
ก็โอเคอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง
Tänkte råna dem.
สวัสดีค่ะพี่น้อง <laughs> มื้อนี้ยายอันสิมาเฮ็ดอันข้าวเหนียวบักม่วงเลยจ้ะจะเฮ็ดข้าวเหนียวมูนแหมนี่ยายมายายแซ่ข้าวไว้แล้วจ้ะมื้อเช้านี่ก่อนสิไปทำงานมื้อนี้เลิกงานเร็วจ้ะมันเงียบ ยายสิเอาน้ำมันไว้ใส่อัน ขันสมผักจ้ะยายสิไปเก็บผักเสียนผักเสียนฝรั่งอันอยู่ข้างสวนน่ะมันมีบ่หลายดอกจ้ะยายสิเอาน้ำมาเข้าไว้ ไว้ใส่สมผัก ยายก็จะนึ่งข้าวก็ได้จ้ะบัดที่นี้ นึ่งข้าว ล้างข้าวก่อน จ้า รอข้าวสุกยายก็สิมาคนน้ำกะทิใส่น้ำตาลจ้ะ คนน้ำกะทิให้มันให้น้ำตาลกับกะทิเข้ากันจ้ะยายจะใส่สองกล่อง เพราะว่าข้าวเหนียวมันบ่ได้เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดหลายจ้ะพี่น้องเฮ็ดกินสองคนจ้ะ ใส่กะทิสองกล่อง จ้ะ บัดนี้ก็สิใส่น้ำตาลลงไปเด้อจ้ะ มันสิหวานโพดบ่น้อส่ำนี้ <laughs> ทัพพีหนึ่งจ้ะยายสิลองใส่เบิ่งทัพพีหนึ่งก่อนมันมันสิหวานบ่ สิใส่เกลือลงไปจักหน่อยเนาะจ้ะส่ำนี้พอ ซิมเบิ่งก่อนเด้อจ้ะว่ามันมันหวานบ่ หวานแล้วจ้ะพี่น้อง เพราะบักม่วงมันก็สิหวานอยู่แล้วล่ะเนาะบ่ต้องหวานแห้งปานใด พอข้าวเหนียวสุกเอามาเทใส่จ้ะบัดที่นี้เทใส่แล้วก็คนให้มันเข้ากัน บ่ต้องเอาไปตั้งไฟเด้อพี่น้องเพราะว่าข้าวเหนียวมันร้อนแล้วจ้ะ ข้าวเหนียวร้อนๆแล้วก็เอามาเทลงเลยจ้ะบ่ต้องตั้งไฟจ้ะ ขั้นตอนต่อไปก็สิขัวงาเลยจ้ะพี่น้องบัดที่นี้ ขัวให้มันหอมจ้าใส่งาให้มันหอม ใส่นะใส่งาโรยกับอันข้าวเหนียวมูนจ้ะพี่น้อง ข้าวเหนียวสุกแล้วพี่น้องบัดนี้เราก็อัน เอาใส่ไปในอัน น้ำกะทิเลยจ้ะพี่น้องบัดนี้ก็คน อยากสิใส่เบิดนี่แหละจ้ะ คนไปทางเดียวกันจ้ะพี่น้องบัดนี้ ข้าวเหนียวมันก็สิได้เรียงสวยๆจ้ะ นี่พี่น้องคนให้มันเข้ากันแล้วบัดนี้ก็เอาอันนี้มาปิดจ้ะไว้จ้ะ เอาอันพลาสติกจ้ะปิดไว้ สองชั่วโมงประมาณสองชั่วโมงก็มาเบิ่งกันเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้ะ ย่าจะกุ้มไว้แบบนี้จ้ะสองชั่วโมงเดี๋ยวมาเบิ่งว่ามันสิเป็นจังไดเนาะจ้ะเนาะ เอาแค่เหลืองๆกับพ่อเด้อพี่น้องเนาะมันสิขมเนาะ ก็มันหอมๆเหลืองๆ พอแล้วพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง ยายสั่งบักม่วงมาสองกิโลจ้ะนี่ โลละร้อยหกสิบโคนจ้ะ สองกิโล ส่งสองมือผมจะจังคอยจังคอยจังถึง หอมหอม หอมจ้ะเดี๋ยวยายสิปอกปอกลอกข้าวเหนียวเนาะรอให้ข้าวเหนียวมันอัน มันอัน เขินหยังล่ะให้ลอกข้าวเหนียวมันมันแข็ง <laughs> ลอกข้าวเหนียวให้มันอันจับโตกันก็เนาะจ้ะเนาะ เราก็ปอกบักม่วงถาเนาะจ้ะ ยายจะปอกสองหน่วยจ้า มีดก็บ่ค่อยคุ้มปานใดพี่น้อง เสร็จแล้วจ้า ปอกลอกข้าวเหนียว นี่จ้ะพี่น้องได้แล้วจ้ะข้าวเหนียว แล้วย่าจะตักใส่ถ้วย ตักใส่จานจ้ะ แค่นี้ก็พอแล้วจ้า จ้าพี่น้องข้าวเหนียวบักม่วง <laughs> อืม